โย่ <laughs> ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และตอนนี้เนี่ยจะถึง ห้าแสน sub แล้ว กด sub ด้วยล่ะ แล้วเราไปดูคลิปกันเลย
แฟนคลับ Official
ไอ้ที เสร็จยัง
เอ้ยแป๊บแป๊บหนึ่งนะพี่
เร็วๆ จะออกแล้ว
โอ้ย
เอ้าจะไปกันแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่ เอ็งจะไปด้วยปะล่ะแทน จะไปไหม
อ่าไม่ดีกว่าพี่พอดีผมอยากอยู่กับพ่ออะ
อ๋อ โอเค โอเค
นี่
ได้ได้ได้อ่ะว่าไง
เฮ้ย ผมพร้อมแล้วพี่ไป
เออ งั้นแทนงั้นพี่ไปแล้วนะ ฝากดูพ่อด้วยล่ะ ไปละ
ครับไว้เจอกันนะพี่
โอเค ไป เจอกัน เจอกัน ไปละ
เฮ้ยไปกันไป
เออจะไปแล้วเหรอ
อ่ะครับ ครับ ผมจะไปแล้วครับ
เฮ้ยพ่อคงห้ามลูกไม่ได้สินะงั้นก็ขอให้โชคดี
ครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ ผมไปแล้วนะลุงซอส เจอกันครับ
เออเจอกันเจอกัน
เออเจอกัน
ไปพี่ดีมไปกันพี่
ไปไปไปบายบาย
พี่
ไปแล้วนะครับทุกคน
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
ไปไป
พี่ผมเหนื่อยแล้วอ่ะพี่โอ้ย
ฮะ อะไรเนี่ยเพิ่งออกมาจากถ้ำวันเดียว
อืม
เหนื่อยแล้วเหรอ
เออผมขอพักก่อนได้ไหมอะพี่แป๊บนึง
อ่าอ่าไปหาถ้ำก่อนก็ได้ หาที่พักก่อนก็ได้ อ่ะนั่นไง ไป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 
เฮ้ย
เจอพอดีเลย
มันมีนะ
เออจะมืดแล้ว
มันจะดีเหรอะพี่ตรงเนี้ย
ดี เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ พักตรงนี้ก่อนก็ได้
มันไม่อันตรายนะ
ไม่หรอกไม่หรอก เราอยู่ตรงเนี้ย เราอยู่ตรงนี้กันไปก่อนก็ได้ หิวไหมอะ
เฮ้ย นิดนึงอ่ะพี่
อ่า เอาไปเอาไป
เฮ้ยรู้สึกหนาวหนาวเว้ย
พี่เตรียมมาไว้อยู่ เข้าไปข้างในได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ต้องไปที่อื่นอะ
โอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรพี่
อยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปที่อื่นเอา
พออยู่ได้
เออ โอเค
อืม
โอ้
โอ้โห
อร่อยเลยไหมนั่นนะ
อืมโอ้ยพี่ไม่เหนื่อยอะเนี่ย
เหนื่อยดิ
พี่พี่คิดว่าเราจะเจอที่เราจะไปจริงเหรอ
หืม ก็จริงดิ ก็เราเกิดที่นั่นน่ะ
แต่เราสองคนจำความได้ก็ตอนเราอยู่กับพ่อแล้วนะ
ก็จริงๆที่ถ้ำนั้นก็มีความสุขนะ แต่ก็อย่าลืมสิ เราเป็นจิ้งจอกอะ เราไม่ใช่หมาป่า มันไม่ใช่ที่ของเราอะ
แต่เขาก็ดีกับเรานะพี่
เอาน่า เดี๋ยวให้พี่สาวเองมาตอบแล้วกัน
ฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีพี่สาวด้วยเหรอ
ใช่ รวมพี่กับเองแล้วก็มีสามพี่น้อง ตอนนั้นเองยังเล็กๆอยู่อะ เลยจำอะไรไม่ได้หรอก
แล้วพี่สาวผมชื่ออะไรอ่ะ
เอานะ เดี๋ยวก็ได้เจอละ เราไปเลยไหมล่ะ เดินทางต่อ
ไปดิพี่อยากเจอแล้ว
ไป ไป อีกไกลเลยอะ อีกหลายวันอะกว่าจะถึง ไปสู้ต่อ
สู้
ใช่ ต้องหาอาหารต่อด้วย Let's go
ลุงซอสถ้าพวกพี่เขาไปหาพวกเขาล่ะ
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะสงครามยังไม่จบอะ
ฆ่าอย่างเดียว
เดี๋ยวพ่อใจเย็น
แทนลูกจะซีเรียสทำไมเนี่ย ลูกพ่อไม่ฆ่าลูกๆของพ่อนะถึงดีมกับทีจะไม่ใช่ลูกแท้ๆก็เถอะ แต่จิ้งจอกสองตัวนั้นไม่เหมือนกับจิ้งจอกตัวอื่น
ยังไงอะพ่อ
ก็นะถ้าคือชื่อว่าจิ้งจอกอ่ะ มันก็ต้องเจ้าเล่ห์อยู่แล้วแต่ดีมกับทีพ่อเลี้ยงมาด้วยความซื่อสัตย์เพราะงั้นลูกๆของพ่อไม่วันเจ้าเล่ห์หรอก
แล้วถ้าเกิดวันนั้นจริงๆล่ะ
เฮ้ยพี่ดีผมหิวแล้วเนี่ย
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะพี่ว่าเราน่าจะมาถึงแล้วแหละ
เฮ้ย เอ้ย ไม่ไหวแล้ว
นี่ไง
เฮ้ย
เนี่ย
ที่นี่เหรอพี่ที่เราเกิด
ใช่เฮ้ยไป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 
เฮ้ย
ต้องต้องต้อง
เอ้ย ใครอ่ะ
เออ
เฮ้ย อย่าเข้ามานะ ออกไป ชิวไป
เอา เดี๋ยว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 เธอเธอเป็นจ่าฝูงที่นี่เหรอ
ออกไป ออกไป ไปให้พ้น ไป ชิว
เอา
ไปให้หมดเลย
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆนี่จิ้งจอกกันดูสินี่ไงนี่เห็นไหม
ไป
เออใช่เนี่ยดูดิเราก็จิ้งจอก
เออ แค่สีไม่เหมือนกัน
ที่นี่มีแต่จิ้งจอกที่น่ารักซื่อสัตย์ทั้งนั้น พวกเจ้าเล่ห์พวกแกไปให้พ้น ไป ชิว ชิว ไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไป
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอะอะไรกัน
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอาแล้วมึงใครวะ อะไรอะ มาจากไหนอะ อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
โห
อะไรอะแต้มปะ
ฮะพี่ดีหมอ
ใช่
นั่นนั่นนั่นทีใช่ไหม
เออเออเออใช่ครับ
ออม ให้เขาเข้ามา
ค่ะ
ฮ่าฮ่าเป็นไงไอ้จิ้งจอกดำ
นี่
<laughs> ทีนั่นแหละ
มันด่าเราพี่เมื่อกี้
นั่นแหละพี่สาวมึง
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยใจดีจัง
ไม่เขาจะรู้ชื่อมึงไหมล่ะ
อุ้ย
ว้าวที่นี่โอ้ไม่เปลี่ยนไปเลยนะเนี่ย
โห
แล้วอืมคือจะมามาแบบมาพักกับมันมีมีที่ให้ให้พักผ่อนไหมอยากมาอยู่ที่นี่ระยะยาวเลยอ่ะแต้ม
อ๋อเนี่ยพี่เข้าไปพักในนี้
ในนี้เหรออ้าวอยู่อยู่กันแค่นี้เหรอ
มีที่พักให้พี่แล้ว อืมอยู่กันแค่เนี้ยแหละ
โห
ว่าทำไมน้อยจังอ่ะ แล้วใครเป็นจ่าฝูงที่นี่เหรอ
อ๋อแต่เอง
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่
เอาแล้วไม่ต้องห่วงทีที่นี่เราใหญ่สุดมีน้อง
เย
<laughs> มีน้องเป็นจ่าฝูงงั้นเดี๋ยวนอนนี่แล้วกัน
้
งั้นเดี๋ยวเดินทางมาไกลอ่ะขอนอนนี่ก่อนแล้วกันนะ
โอเคพี่
โอเคถ้า
พักผ่อนให้
อุ้ย
มี
เต็มที่
อุ้ย
อุ้ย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 มีอะไรก็เรียกได้นะ ไปแล้ว
โอเคพี่มีอะไรก็เรียก
เขาไว้ใจได้เหรอพี่แจ๊ค
ไว้ใจได้โอ้โห
ไว้ใจได้
พี่อยู่พี่
เออ
เออ
ดูสีดิ
ครอบครัวเดียวกัน
สีแดงแป๊ดเลย
เอ้า
บุลลี่เหรอ บุลลี่เหรอ
ไอแดง
ที่คุณสีดำน่ะ
ไปเราเข้าเหอะเราน่าจะไม่เหมาะกับที่นี่
สีดำมันหล่อเท่
อ๋อ
เข้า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 ไปไปไป
โอ้ย
เราน่าจะไม่เหมาะกับ
ปะ ออม
เราเหมาะโอ้เราเหมาะกับที่นี่จริงเหรอที ที่นั่นก็น่าจะเหมาะกับเราแล้วนะ
ใช่ผมคิดแบบนั้นนะพี่
แกว่งเท้าหาเสี้ยนเมืองมันใหญ่มันคือตอนตอนที่พี่อยู่ตอนที่เองจำความไม่ได้อะคืออยู่กันเยอะมาก
เมื่อกี้
แล้วไม่คิดว่าแตมจะเป็นจ่าฝูงด้วย
ผมไม่เคยเห็นหน้าพี่สาวผมเลย
กันนั่นแหละ
เห็นเมื่อกี้
นั่นแหละ เฮ้ยแต่แต่เครื่องจริงอ่ะมันมีแค่สองคนจริงดิ
มันมันมีอีกพี่ผมเห็นเมื่อกี้
เอางี้ที เราต้องไปดูแล้ว ตรงนี้แวบนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ห้องน้ำ
เฮ้ย โอ้
ฮ่าเดี๋ยวค่อยมาอาบน้ำรวมกันเดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปอาบน้ำ
โหดีเลยนะ
อาบน้ำแล้วก็มีมีอะไรอีกไหมเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเหรอ เฮ้ย เจอแล้ว
เฮ้ยมีคนอีกพี่
ตัวอะไรอ่ะ โจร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 ขโมยของ
ขโมยของเหรอ
อะไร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 
โจรขโมยของโจรโจร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โจรแต้มโจรแต้มโจร
เดี๋ยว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  คนอะไร
แก
เดี๋ยว
นายเป็นใครมันที่นี่ได้ยังไง
ไม่คนที่ต้องถามว่าใครคนนี้จะจู่วิ่งมาตีใครเนี่ย
โจร โจร
อะไรอะไรพวกพี่อ่ะพวกพี่แม่งไม่น่าไว้ใจจริงๆอะไร
ไอ้จิ้งจอกดำนี่โจร
เนี่ยมันขโมย
แต้มโจร
ว่า
ของนั่นน่ะ
ขโมยของ
นี่นี่นี่พี่หนู
อ้าว
อ้าว
เหรอ
กำลังทำสวนอยู่ดีๆมาตีทำไมอ่ะ
พี่แตมดูดีเนี่ยอะไรอ่ะอยู่ๆเขาก็มาทำร้ายคนอื่นเฉยเลยพี่แตม
โวยวายอะไรกันเนี่ยฮะ
เอาก็
เขาทำร้ายคนอื่นนะพี่แตมเขาทำร้ายคนในหมู่บ้านนะพี่ดูเขาทำตัวสิ
โอ้ตูดเหม็น ตูดเหม็น <laughs> ไม่ก็เห็นเอ้ยตีลงทำไม
โอ้
เอ้ยไม่เห็นบอกว่าอยู่กันแค่นี้ไม่ใช่เหรอแล้วคนนี้มาจากไหน
เขาก็เป็นจิ้งจอกเหมือนกันนะ
นั่นสิ
อืม
อ่ะอ่ะโวยวายอะไร
โอเค
ดูดิดูทำตัว
จู่ๆก็วิ่งมาตี
ไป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 ้ไปไปไปกลับกลับกลับเอ้ยยังไม่รู้ชื่อ
ดิโอ
แล้วนี่ใครอ่ะ
เลยอ่ะ เออยังไม่รู้ชื่อเลยอ่ะ
ใครอ่ะ จู่ๆก็วิ่งมาตีอะใครอ่ะ
เราเราชื่อดีมนายชื่ออะไร
ก่อนอื่นแป๊บนึง
เอาเอาตี
อืมโอเคหายกันแล้ว
เอาอ่ะหายกันอ่ะนายชื่ออะไรเราชื่อดีม
อ่าอ่า เราชื่อดีเหมือนกัน
เดี๋ยวกูส้นตีน มึงชื่ออะไร
กระทืบไหมพี่
ใจเย็นใจเย็น
ชื่อสกายชื่อสกายชื่อชื่อ
เฮ้ย
อ๋อละไอไอไอจิ้งจอกดำอ่ะ
ชื่อสกาย
ไอ้ดำไอ้เจ้าเล่ห์มึงชื่ออะไร
เออ
อะไรไอ้ส้มพูดมากวะ
มันตีผมสี่ทีแล้วเนี่ย
เงาเงา
เอ้ย
ตีที่ห้าหกแล้วว่า
จ่าฝูงอยู่นี่นะเว้ยนี่น้องชายจ่าฝูงเลยนะเว้ยนี่พี่ชายจ่าฝูงเลยนะเว้ย
พี่แตมมัน
ไหน
ว้าว
ตีผมพี่
เออ
ไหนหลักฐาน
ดีกันดีใจเย็น
อ่าไปไปไปเราเรากลับกันดีกว่าทีไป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 เรากลับที่ที่พัก
อย่าฟ้อง
แยกย้าย
ของเรา
พี่กู
แยกย้ายแยกย้าย
แยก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 
อย่าฟ้องพี่กู
ไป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 ที
มึงโดนแน่อีดำ
<laughs>
อย่าฟ้องพี่กู
มึงจะฟ้องอะไรกูยังทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเข้า
ฟ้องพี่แตมไงพี่เขาเป็นจ่าฝูงไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แต่ดูดิทำอะไรไม่อะช่วยแล้วที่ไหนอะ
เฮ้ย
เราเราจะนอนไหม
เฮ้ยนอนหรือพี่เหนื่อยเนี่ยผมหิวตอนเนี้ย
นอนก็นอน ไอ้ตรงนู้นดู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 ตรงนู้นนี่มีอะไรให้กินไหมดูตรงนู้นดูตรงนู้น
ไหนอะเนี่ยเหรอ
เออมี
ประชุมได้แล้ว
ฮะประชุมอะไรวะ
ฮะ
ประชุมยังวะ
ผมหิวพี่
ประชุมอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยไอ้เด็กมาดิเร็วๆ
อะไรประชุมอะไรอ่ะ
ไปเร็วๆ
ประชุมอะไรอ่ะไปไหนอะมัน
เร็ว
ห้องเรา
เฮ้ย
นั่นมันห้องเราไอ้ดำ
เอา เอา
เดี๋ยวประชุมอะไรบอกก่อนเป็น
ที่นี่เขามีประชุมด้วยไงเออ
อ๋อครับไปไปไปเข้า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  เออเฮิบเฮิบเฮิบอุ้ยโอ้โห
เอ้ย
มาแล้ว
ไหนๆก็เอ่อพี่กับน้องมากลับมาละ อยากรู้ว่าไปไหนกันมา
เออเออเออคือ
ใครจะเล่า
เอออุ๊ย คือมันมันแบบแบบว่า
เดี๋ยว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 พี่เล่าเองก็ได้เดี๋ยวพี่เล่าเองก็ได้ อืม
มันมันจะดีเหรอพี่ถ้าเราบอกว่าเราอยู่กับพ่อล่ะ
อืม
พ่อเหรอพ่อไหน
คือคือ เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยคือจำสงครามระหว่างจิ้งจอกกับหมาป่าเมื่อสิบหกปีที่แล้วได้ไหม
จำได้
ก็นั่นแหละตอนนั้นหมาป่าเป็นผู้ชนะแล้วก็ ลักพาตัวพี่กับทีไปตอนแรกก็คิดว่าพี่ต้องตายแน่ๆแต่เขากลับเลี้ยงดูพวกพี่ดีมากเลยแล้วก็พอโตขึ้น พี่ก็กลับอยากมาที่นี่แล้วก็อยากมาอยู่ที่นี่เป็นที่ของพี่จริงๆอ่ะอืม พอคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ของเราจริง
แล้วพี่ อืม แล้วพี่รู้ใช่ไหมว่าสงครามยังมันยังไม่จบอะ
ๆอืมรู้
แล้วพี่คิดอะไรอยู่ถ้ามีสงครามอีกจะทำไง จากฝั่งนู้นฝั่งนั้นอะ
อืมจ่าฝูงคนนั้นก็คือพ่อบุญธรรมของพวกพี่เนี่ยแหละ
นี่ไงพวกเจ้าเล่ห์พี่แตมเอามันออกไปเลยพี่มันคือกบฏเนรเทศมันออกไปเลยพี่แตม
เดี๋ยวก่อนออม
เฮ้ยน่าเดี๋ยวจะอยู่สงครามนี่เอง
ฮะ ส่ง
แล้วจะหยุดมันยังไงล่ะ
ก็แบบคุยไงเจรจาไงเอองั้นขอถามบ้างได้ไหมอ่ะตอนไม่อยู่เกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ
ออมเล่าให้หน่อย
ก็ตอนแรกที่นี่อยู่กันเยอะมากมากอบอุ่นมากเลยแหละพอมีสงครามพ่อแม่หนูก็ต้องตายเพราะหมาป่า พอหลังจากสงครามตอนนั้นอ่ะจบลงมันก็มีพวกหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ขึ้นมาพี่แตมก็เลยไล่มันไปแล้วทุกคนก็แต่งตั้งให้พี่แตมเป็นจ่าฝูง
โอ้ เคิร์ทเท่ ได้เวลาพักผ่อนแล้วเออเฮ้ย
อ๋อ พี่
ยัง
จะไปไหนอะ
จะไปนอนไงมีอะไร
พี่พาเต็มไปหาพืชหน่อย
เอาแล้วคนอื่นน่ะนี่ไงไอ้ดำเนี่ย
โอ้นี่ป่า
ตัวผู้
โอ้ยก็ไม่รู้ชื่ออ่ะโอ้โธ
ใจเย็น
อ่ะเมื่อกี้ว่าไงนะ
ใจเย็นๆค่อยๆคุย ก็คือตัวผู้เอ้ยตัวผู้ที่
อะไรนะตัวอะไรนะ ไม่ค่อยได้ยินสงสัยหูไม่ค่อยได้ยินตัวอะไรนะ
ตัวผู้
อ๋อตัวผู้
ตัวผู้ตัวอื่นเขาไปหาไม้
เอาเหรออ๋อไอทีไปไหนอะไปกับ
ไปกินกันเอง
ไปกับไอ้ขาวอะนะ
ไปกับคุณสกาย อืมไปกับไปกับไอ้ขาว
อ๋อ แล้ว
เขากินกันเองเหรอพี่แตม
พี่เกี่ยวอะไรถ้าไม่เกี่ยวอะไรงั้นไปนอนแล้วนะ
เอ้ยไปช่วยหน่อยด
เดี๋ยวพี่พี่ไปช่วยหา
เอา
ี
ดิ
ไปไปหาผู้เอ้ย <laughs> หาพืช พืชใช่ไหม หาพืชก็เมื่อกี้สลับกับแตมไงแตมพูดผิดอย่างเงี้ยเมื่อกี้เลยพูดผิดตามไหนพืชตรงไหน
ใช่ เนี่ย
หาพืช ก็แค่ทำฟาร์มปกติไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
อืม
ไอ้ดำหลบสิไป
ใช่
เอ้า
ช่วยกันหา
อะไรอ่ะ
มาทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วไงต่อ
ข้างบนด้วย
ข้างบนด้วยเหรอ
อืม
ไม่นะ โอ้แล้วจะได้นอนไหมในวันนี้ ไอ้ดำ
ไม่ต้องรอหรอก
อะไร
ว่าแต้มดูดิไอ้ดำมันโอ้ย มากวนอะไรเนี่ย
กวนอะไรอ่ะ
มากวนอะไรตอนนี้เนี่ยคนเขาทำนู่นทำนี่อยู่
ไปก็แต่
ไอ้เดี๋ยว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 ไอ้แต้มไอ้ไอ้ดำนั่นชื่ออะไร อ่ะอยู่พอดีเลย
อะไร
ชื่ออะไร นายเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหม
ไม่
นายเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เป็นตัวเมีย
โอ้โหเหมือนเด็กกระโปรงเลย
โอ้ปากไอ
เอ้ยอย่ารู้ชื่อแล้วยังจะพูดไอ้แดงอีกบูลลี่อ่ะ
โอ้ แล้วชื่ออะไรอ่ะ
เอา เออช่างมันเถอะเรียกไอ้แดงอย่างไรดีละ
เออไอแดงเอ้ย
เอ้ยแล้วเห็นน้องน้องชายเราบ้างไหมอ่ะไอ้ดำ
ไม่เห็น
เอาแล้วไอ้ขาวอ่ะ
ไปตัดไม้
ก็นั่นแหละน่าจะไปด้วยกันแหละ ไป ทำพืชต่อ
เออพี่แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย ชื่อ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 ดีแม่เออนั่นก็บอกไปเลย
เป็น แล้วแล้วแล้วพี่เป็นผู้ชายผู้หญิงอ่ะมีเจียวไหมอ่ะ
เป็น <laughs> เดี๋ยว ดูไว้นะโอ้โหทำขนาดนี้
แล้วแล้วพี่มีพ่อแม่ไหมอ่ะแล้วพี่เป็นแฝดตัวดำใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมเออผมรู้ผมรู้ผมเก่ง
ไม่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 ตัวดำเป็นน้องเออเราเป็นน้อง
อ๋อ แล้วสรุปพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อว่าทีอ่ะเออ
แล้วพี่จะวนทำไมเนี่ยปวดหัวไหมอ่ะ
เอ้าไม่ปวดแต่คนดูน่าจะปวดอะตอนเนี้ยอืม
แล้วผมนะ อ๋อ
เออแล้วแล้วชื่ออะไรอ่ะ
แล้วสรุปพี่ชื่ออะไรนะ
อะ
ผมชื่อทีไง
ชื่ออะไรนะ
ชื่อที
ทีระดิว
ใช่ แล้วพี่แล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ย
พี่ชื่อสกายไง
งั้น เตรียมเปิดสงคราม
อ๋อ สกาย
อ๋อ
เฮ้ยพ่อไหนบอกจะไม่ทำพี่ๆไง
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้หาไม้กันนะวิ่ง
ใช่ พ่อไม่ได้ทำลูกๆหรอก แค่มันถึงเวลาสงครามแล้ว
น้ำดิ ไม่กล้าลงเหรอน่ะไอ้ขาวคุณสกายเขาลงแล้วน่ะ
เอ้ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ย
โอ้โอ้ยเออแต่
หนาว เฮ้ย
ที่พูดถึงก็กลัวกลัวพ่ออยู่นะแบบกลัวเปิดสงครามอีกอะ เอาไงดีอะ
เออ คิดเหมือนผมเลยอ่ะ
กลัวเขาจะมายุ่งอะไรกับพวกพวกพวกเราอีกอะ ไม่ใช่พวกเราอะเนี่ยพวกพวกเขาเนี่ยแหละ
แล้วแล้วพ่อจะทำร้ายเราไหมอ่ะ
ไม่น่าจะไม่หรอกเขาเลี้ยงเราตั้งแต่เด็กๆแต่สามคนเนี่ย
อืมผมคิดนั่นแหละ
คุณสกายมีความคิดไหม
อืม
ไอ้ขาวมึงจะตายปะนั่นน่ะพี่
ขึ้นมาก่อน
ฮะเอ้าอืม
ปิดน้ำ
โอ้ย
เดี๋ยว อุ้ย
อุ๊ย
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำแอบมองว่าตายแล้ว
อะไร
เฮ้ย
ไหน
เมื่อกี้ไอ้ดำแอบมองพวกเราอาบน้ำ
จริงเหรอ
จริง
ไม่มี
มี
เฮ้ย
ไอ้ดำชัดเลย แต่เอาไปว่าช่างมันก่อนเอาเอาเอานี่ก่อนเอายังไงดีโคสกายมีความคิดไหมในเมื่อเป็นตัวผู้มาก่อน
เฮ้ยโรคจิต
เอ้ยตอนนี้ก็เป็นตัวผู้นี่หว่า
เออตอนนี้ก็เป็น
ในเมื่อเมื่อก่อนไม่ในเมื่อเมื่อก่อนเป็นตัวผู้ตัวเดียวเออ
ในประตู
ใช่
อ๋อ
มีความคิดไหม
อ๋อ ต้องเพิ่มประชากร
โอ้โหจะเพิ่มยังไงมันก็มีแต่พวกเจ้าเล่ห์ไม่ใช่เหรอ
อย่า
เอาไง
ความคิดแปลกๆนะเพิ่มประชากร
ถ้าเกิดพวกเอ้ยนั่นเห็นไหม
พี่ไอ้ดำมาดูนะผมเห็นแล้วนั่นน่ะ
เอาสาระก่อนแล้วกันถ้าเกิดมันมาเราต้องหาอะไรที่กั้นแล้ว
อ่ะ
พวกหมาป่ามา
อ่า
อืม ตำรวจล้อมรอบแม่งเลย
เอางั้นไหมมีไม้ไหม
กำแพงอะไรเงี้ยเหรอ
มึง
งั้นเราอืมนี่ไง
โอ้ยโอ้ยทันตา
ไหนๆก็มาเนี่ยมึงมึงมานี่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 มึงมึงมานี่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่โทษโทษโทษไม่ใช่ไอตัวสีดำอยู่ไหน
เข้าไปก็ได้นะ
ตัวสีดำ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 
เฮ้ยไอ้เงิน
มานี่ไอเงินไม่ใช่ไอเงินจ่าฝูงไอชื่อ
อ่าอ่าเหรอ
มานี่ ไออ๋อมมันนี่
อะไร
ไอดำ
อะไร
นี่มีอะไรจะบอกเฮ้ยเราไปบอกจ่าฝูงดีไหม
เออได้นะบอกพี่แตมเหรอ
บอกว่า
บอกว่าเราจะทำสะพานกำแพงเพิ่ม
สะพานกำแพง
กันพวกหมาป่า
ทำทำไม
อ่าทำไม่ให้หมาป่ามาไง
อุ๊ย
งงอะไรอ่ะ อย่าทำหน้าโง่ๆขอร้องไป
ก็โง่เหมือนกันแหละ
ไม่โง่นี่มีมีความคิดนี่ไงอยู่นี่พอดีเลยแต่มาแล้ว
ใช่ไม่เหมือนไอ้ดำไม่เหมือนไอ้ดำ
พี่
มาแล้วมา
อุ้ยไอ้
แตมพี่แตมมันจะพาหมาป่ามาพี่แตม
แล้วมาแล้ว ไม่ใช่
ฮะ
จะทำกำแพงกำแพงรั้วกับกำแพงรั้วกันหมาป่าเข้ามา
ำใช่
อ๋อ
คิดว่ายังไงอย่าทำอย่าทำหน้าโง่ๆเหมือนไอ้ตัวดำเลย
ก็ ก็ work ดีนะ ป้องกันไว้ก่อน
อ๋อโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฮะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ฮะ ด่าน้องว่าโง่เหรอเดี๋ยว
ไม่ได้ด่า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 ไม่ไม่เนี่ยเดี๋ยวกูโดนเดลเทศแล้วเนี่ย ไม่ได้ด่าทำรั้วทำ
เลเท่ไปเลยพี่
อ๋อ
ทำรั้ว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 
ไอ้ดำไม่น่าโง่
ทำรั้วทำรั้ว
มึงแต่ปากเลยนะ
รั่ว
ไอ้ดำเงียบปากไป
อ๋ออ๋ออ๋ออย่าตีกัน
อย่าตีกัน
พี่แตมมันตีผมอีกแล้วพี่แตม
เออนี่นี่นี่เออเออเออเอาสิเอาสิเอาสิเออไอ้ดำเอาสิ
พี่แตมมันว่าหนูว่าพี่แตม
ว่าว่า
โอ้ยอย่าทะเลาะกันสิ
พี่แต้มเออไม่ใช่
<laughs>
<laughs> อยากฟ้องบ้างอ่ะ <laughs> ไปทำรั้ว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 
เฮ้ย
เริ่มจากตรงไหนใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงว่ามาอ้าวเฮ้ยมึงจะกินแรงเขาไม่ได้นะมึงก็มาด้วยสิจ่าฟุ้งเอ้ยไม่ใช่แต่โทษ
ตำรวจนี่ตำรวจ
เอ้ย
ที
เออ
ไปเชิญครับเชิญครับ
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปครับโอ้ยแล้วทำไมต้องทำประตูแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้ย
มันสะดวกสบาย
ไหนอะ มันสะดวกตรงไหนมันเจ็บเนี่ยเนี่ยเข้าไปปุ๊บ
มันเจ็บ
โป๊ะ
หรือเรา
เออ
เฮ้ยหรือคนเราหนีบวะพี่
มันก็เป็นทุกบ้านเปล่าวะ
ก็ใช่ไง
เออแล้วจะบ่นทำปลื้อนะ
เอาไม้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 เอาไม้เอาไม้ ไม้ไม้อยู่ไหน
มีแต่รู้ว่าไม่มีไม้
ก็มันก็เหมือนกันนะอุ้ยไอ้ขาว
โอ้ย
เฮ้ย
อ่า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 
ผมจริงมันพี่น้องไอ้ดำเนี่ย
โอ้โหแล้วจะคาบทำไมเนี่ยน้ำลายเต็มเลยเนี่ยเอา
ไม่ได้ห้ามเลยอะ
หืม
เอาแบ่งแบ่งกัน
เอาไปล้างน้ำก็ได้เอาไปไปไปล้างน้ำก่อนนะ
คนละสิบอ๊อฟคนคนละสิบหกอ่ะ อ่ะเอาไป อ่ะ แบ่งกันไอ้ดำจะแย่งคนเดียวไม่ได้นะ นี่
เอ้า
ก็ให้ให้ทำคนเดียวไง
ก็แบ่งกันอยู่
ให้ทีไง
ไปเลย
เอากูผิดกูผิดอีกแล้ว เอามาก่อน
ง้อไป
ไม่งองอทำไมกูเพิ่งรู้จักกันไม่ไม่กี่วันเองไอ้เหี้ย
ไปง้อเขาไป
อะไรวะนั่นน่ะ
โอ้
ไม่เงยไม่รู้ไอ้ทีไปไปตามไป
เฮ้ยผมเหรอ
เออ
ไป
มันจะกินผมมันนั่นน่ะ
ดูสนิทสุดไง ไม่รู้ไอ้นี่ไงไอ้ขาวคุณสกายไง
เฮ้ยเห็นบอกเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอ
เออ
มามาด้วยกัน
เดี๋ยว ดู ดู พี่แต้มมันลากผมไปพี่
เออนี่นี่ฟ้องอีกแล้วฟ้องอีกแล้ว เอาไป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 เอาไปด้วยกัน
เด็กกินของแล้วเราจะได้ทำรั้วไหมเนี่ย
เออไปด้วยกันแล้วก็ทำด้วยด้วยกันเอาไป
ไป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 
ไหนอยู่ไหน
ไปให้หมดไปอ่ะ
ไอ้ดำ ดำ
อะไร
ไปทำด้วยกันทำด้วยกันทั้งหมดเนี่ยแหละไปเร็วไม่มีเวลาแล้วไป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 เดี๋ยวหมาป่ามาก่อนทำไงเนี่ย เออ ไป คาดว่าน่าจะมาไม่รู้เหมือนกันแต่เขาไม่น่ารู้หรอกมั้งแล้วรู้ได้ไงว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ เดาเอา
เป็นหมอดูเหรอ
อืม แล้วจะวางรั้วยังไงอะ
เป็นหมาดูอะไรไม่ใช่หมอดู
จ่าฝูง จ่าฝูงคิดว่าไงครับท่าน
ก็วางล้อมเนี่ย
แล้วทำไมไม่ล้อมข้างนอกอะล้อมข้างในทำไมหวงข้าวเหรอ
เออหัวข้าว
ไม่เอาสิก็ไม่ให้เข้ามาเลยไง
<laughs> ขโมยไง
เนี่ยพวกใบไม้เนี่ยมันก็ไม่แน่นอนไงพวกอิฐอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องไปวางข้างนอก
เออ ข้างนอกเลยเหรอ
หรือ
แล้วจะปิดยังไงอะ
ใช่
ปิดยังไงอะ
นี่
น่ะอยู่ไหนอะ
หรือเราปิด
ล้อมล้อม
อ่าดีม
ทางเข้าเหรอ
หมู่บ้าน
ดีมดีมดีมยืนอยู่ตรงนี้อ่ะยืนยืนยืนอยู่ตรงนี้
อ่า อ่ะฮะ
อืมนี่แหละเสร็จแล้ว
อ่ะ แล้วกูจะออกยังไง
นี่ไง
นี่ไงจีเนียสแค่เนี้ย
เออเห็นไหม
เอาดีๆสิเอาดีๆเอาดีๆก็คือกั้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่กั้นไปเรื่อยๆกั้นไปเรื่อยๆสูงสองห้อง
แล้วก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ
ใช่ล้อมรอบเมืองไปเลย
โอ้โหแล้วมันจะหมดไหมเนี่ย
โอเค
อ่ะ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 ทุกคนไปช่วยช่วยช่วย
ไม่ลอง
วาง
มาลองมารู้
โอเคโอเค
วางวางวางคาบคาบคาบดีๆนะอย่าล่วงอย่าน้ำลายไหลลงมานะ อย่านะไอ้ดำน้ำลายไหลแล้วเอ้ยไอ้ดำ
อะไรยังเลยนั่นของขาว
ไม้หมดอะ ไม้หมดไม้หมด
เอาเฮ้ยมั่วแล้ว
นี่ไง โอ้ย
เอาเอามาเอามาเฮ้ยน้ำลายเอ้ย
แหละทำไมต้องคาบต่อใจแดงด้วยอะ
เอ้ยกูต้องข้ามต่อจากมึง ทีวางยัง
มันแย่งผมพี่ไอ้ดำอะ
เดี๋ยวแล้วทำไมไม่ช่วยล่ะไอ้ขาวคุณสกาย
เอาก็มีหน้าที่ส่งของ
ไม่
โอ้ยให้กำลังใจเฉยเลย
เนี่ยมันปล่อยให้จ่าฝูงทำคนเดียวเลยเนี่ย
ไล่มันออกพี่
นี่ส่งของให้จ่า
เออไล่มันออกเลยจ่าฝูงเนี่ยไอ้เงินไปออกไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ
โอ้โห
ขอโทษขอโทษขอโทษที
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าไม่เอาเนรเทศไม่เอาขออยู่ด้วย
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่
โอเคโอเค
หญ้าๆออก
ดีมากเฮ้ยไอ้ดำ
ตีกันทำไม
นี่เนี่ย
จะไปดูทำไมเนี่ย
เนี่ย
ไม่ต้องออกอยู่อย่างนั้นไป ชึบ เรียบร้อย
เจ้า ไม่ ไม่หมดนะเอาไงดี
ก็เนี่ยอันสุดท้ายพอดีเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแค่นี้
แย่
อันอันอันสุดท้ายแต่มันยังรอบไม่รอบเมืองเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวผมไปเอากับทีก็ได้เดี๋ยวผมไม่ไม่ใช่ไปเอาอย่างนั้นนะหมายถึงว่าผมกับทีอ่ะเดี๋ยวไปเอาไม้ให้เออ
ไปเอาไม้ครับ อืมไปพี่ไป
ไป
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวหนูไปเอง
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่ไปเอง <laughs> โอเคโอเคจะไปใช่ไหม
อืม ใช่
โอเคงั้นดูแลตัวเองดีๆด้วย
โอเคเดี๋ยวผมรีบ
โชคดี
โอเค
ไปพี่
ดูแลตัวเองดีๆครับ
เดี๋ยวรีบมา
ดูแลตัวเองดีๆด้วยจ่าฝูง
เออดูแลตัวเองกันด้วย
โอ้โหอยู่ในนี้ปลอดภัยแน่นอน
บุยบุย
เฮ้ยแล้วจะดึงอะไรเนี่ยปากก็เหม็นยังจะคาบอีก ไม่เงยเอาไงจ่าฝูงไม่อยู่แล้วลุมกระทืบพวกแม่งเลยไหม
อืม
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ขาวมาหลายรอบแล้ว
เอาเอาไอ้ดำก่อนไอ้ดำมึงตายไอ้ดำไอ้ดำ
เมื่อกี้ว่าไงนะ เฮ้ย เอาเปล่าเอาเปล่า
มึง
เฮ้ย
ตลอดเลย
เอาเปล่าเอาเปล่า
ไอ้ดำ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 
มึงชอบ ชอบดูกูอาบน้ำเหรอ
เออลุมกระทืบไอ้ดำลุมไอ้ดำไอ้
เอาไม่อ่ะกูกูไม่ได้อยากดู
โรคจิต
ขาวไม่มา
มึงอ่ะ
ลุมไอ้ดำลุมไอ้ดำ
กูไม่ได้อยากดูมึงอ่ะ
ลุมไอ้ดำลุมไอ้ดำ
โรคจิต
ทำไมอ่ะ
ไอ้ดำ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 
โรคจิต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 ไอ้ขาดของไอ้เหี้ย
ฮึบ ฮึบ เฮ้ย
ว่าไงวะรุ่ง
เฮ้ย
แหมจ่าฝูงเหมือนกันเลยนะเราเนี่ย
ไปซะ
คงไม่ได้หรอกนะวัยรุ่น เพราะเนี่ยเพิ่งเริ่ม
พี่แต้ม ถ้าไม่ใช่เพราะพวกพี่สองคนนะ ถ้าพี่ไม่มา พี่แต้ม
มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ไงก็เสียใจด้วยนะดี ทีด้วย
พี่ดีม ฝนตกแล้วพี่เข้าที่พักเถอะ ดูไปพี่แตมก็ไม่ฟื้นหรอก
ไปลูก
เอ้าไปไหนอะพ่อ
ไปจบสงครามกัน
ที่ไปไปเอาผักกับคุณสกายหน่อยดิ
อืมอืมอืม
ครับพี่
อืมตามมาตามมาตามมา
อืมเดี๋ยวดูตรงนี้ให้
อืม
พี่ดีม
เฮ้ย
ว่าไงลูก
พ่อ
พี่ดีม
แทนพ่อปล่อยออมเดี๋ยวนี้ออมไม่เกี่ยวออมไม่เกี่ยวอะไรด้วย
นี่ดูวิชาแกสิแทน กล้ามาสั่งพ่อนะ
พ่อ
ฉันสอนแกมายังไง แกก็ต้องโตมาอย่างนั้น
พอแล้วพ่อขอละ
ฮะ
เรามีสงครามไปเพื่ออะไรอะพ่อ
พ่อ
อ๋อ เออเราหยุดแค่นี้เถอะนะพ่อคือสงครามนี้มันผ่านไปให้มันแล้วๆไปอะเริ่มต้นใหม่ได้ไหมอะพ่อ
แล้วฉันจะเชื่อกับใจพวกแกได้ยังไง หรือว่าพวกแกก็ยังเจ้าเล่ห์กันอยู่ไง
แล้วผมเจ้าเล่ห์ไหม
ก็ ไม่
ใช่ที่นี่ไม่ไม่มีไม่มีใครเจ้าเล่ห์เลยมันเป็นความเข้าใจผิดกันตั้งแต่สิบหกปีที่แล้วเพราะฉะนั้นปล่อยออมไอ้ดำนั่นปล่อย
ปล่อยนะเว้ย
แทนปล่อย
ไอ้ดำมานี่เร็ว
แล้วถ้ามันมีอีกล่ะ
ถ้ามันมีอีกเอาชีวิตฉันไปเลย
เดี๋ยวคุณสกาย
ฮะแล้วจะกลัวอะไรก็พวกเราไม่ได้เจ้าเล่ห์
โอเคงั้นก็ได้ งั้นฉันจะขอยุติสงครามระหว่างเรา
เออพ่อครับ
หืม
ถ้ามีจิ้งจอกเจ้าเล่ห์มารบกวนพ่ออะ พ่อรู้ไว้ด้วยนะว่าไม่ใช่พวกผมอะ
<laughs> โอเค เออดีมงั้นฉันถามอะไรหน่อยสิ
ครับ
ถ้าฉันฆ่าน้องสาวแก แกจะไม่แค้นฉันเหรอ
ก็ แค้นครับ
ว่าไงนะ
แต่ถ้าผมแค้นแล้วเปิดสงครามสงครามนี้ก็ไม่จบสักทีผมเลยสัญญาว่าจะหยุดสงครามนี้ด้วยการเจรจาการคุยเคยบอกไปแล้วตั้งนานแล้วคุยกับพวกนี้แหละ นั่นแหละผมทำตามสัญญาไว้แล้วเพราะงั้นก็ถือซะว่าแต้มเสียสละชีวิตเพื่อยุติสงครามแล้วกันครับ
งั้นก็พ่อจะขอชดใช้ถึงพ่อจะชดจะชดใช้ไม่หมดหรอก แต่ถ้ามีปัญหา พวกเองรีบบอกพ่อได้เลยนะ
ครับ
ครับ
ไว้เจอกันครับพ่อ
เออ
เธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจเธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ
รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหนแค่อยากให้เธอลองพูดมาทำความเข้าใจพยายามจะ understand แต่ฉันกลับเสียใจ on the other hand.